คันนี้นะคะเป็นตัว Yaris Hatchback นะคะที่เป็น 5 ที่นั่งนั่นเองค่ะ คันนี้นะคะเป็นรุ่น Smart ในราคาอยู่ที่ 626,000 บาทนะคะ เป็นสีเทานมหรือว่าสี Cement Grey นั่นเองนะคะ ถือว่าสวยกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็คันนี้มาพร้อมกับชุดแต่งฟาติโน่นะคะ และล้อแม็กสีขาวหล่อๆเท่ๆเลยค่ะ เดี๋ยวโอจะพามาดูนะคะ ซึ่งไฟหน้าคันนี้นะคะเป็นแบบ LED นะคะ หล่อเท่นะสเกิร์ตนะคะมาคันนี้นะคะได้เพิ่มเป็นสเกิร์ตฟาติโนสัญลักษณ์แบบนี้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะกระจังหน้าเป็นสีดำเงาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันเลยค่ะ ด้านข้างของเขานะคะ ได้เปลี่ยนเป็นล้อแม็กนะคะ ขนาด 15 นิ้วค่ะถือว่า match กันมากเลยค่ะ หน้ายางของเขานะคะ 185/50 R15 ค่ะ ซึ่งคันนี้นะคะเป็นล้อแม็กสีขาวขนาด 15 นิ้วนั่นเองค่ะ กระจกมองข้างนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ ได้เปลี่ยนเป็นสีดำเงาแบบนี้เลยค่ะ ถือว่าตัดกันแล้วก็หล่อนะคะ ด้านข้างนะคะมาพร้อมกับสเกิร์ตฟาติโนนะคะ แล้วก็สัญลักษณ์สติกเกอร์สีขาวยาริสสปอร์ตแบบนี้เลยค่ะ มือจับนะคะจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ และที่สำคัญนะคะตัวนี้นะคะเป็นเครื่อง 1,200 ซีซีนะคะ ประหยัดน้ำมันนะคะ ได้ถึง 23.3 กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ ถังน้ำมันบรรจุน้ำมันได้ถึง 40 ลิตรเลยค่ะ ประหยัดน้ำมันมากๆค่ะ ไฟท้ายนะคะ เป็นไฟท้ายแบบ LED รูปทรงแบบนี้เลยค่ะ สปอยเลอร์ด้านหลังนะคะ ของฟาติโน่เท่ๆแบบนี้นะคะ ถือว่าหล่อมากเลย ด้านบนนะคะอากาศแบบครีบฉลามนะคะนี่ด้านท้ายนะคะ เป็นทรงนี้เลยค่ะ ท่อสองข้างแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวโอจะพาทุกท่านมาชมภายในของคันนี้เลยค่ะ คันนี้นะคะ ภายในจะเป็นเบาะหนังค่ะ ดูแลรักษาง่ายนะคะ มาพร้อมกับพอร์ตชาร์จ Type C 2 ช่องแบบนี้เลยค่ะ เป็นแบบพวงมาลัย power ไฟฟ้ามาพร้อมกับปุ่ม multifunction นะคะ ประมาณนี้รับสายวางสายเพิ่มเสียงลดเสียงได้ที่พวงมาลัยเลยนะคะ หน้าจอเป็นแบบทัชสกรีนนะคะ ใช้ปลายนิ้วสัมผัสค่ะ ถือว่าใหญ่กันเลยนะคะ แอร์ก็จะมีปุ่มกดแอร์ประมาณนี้เลยค่ะ เกียร์ออโต้คันนี้นะคะ จะเป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดค่ะ ที่ดูแลรักษาง่ายเช่นกันค่ะ เบรกนะคะ เป็นเบรกมือแบบ manual นะคะ มาพร้อมกับพอร์ตชาร์จมุมนี้เลยค่ะ 1 พอร์ตนั่นเองค่ะ คันนี้นะคะ ด้านในก็จะเป็นเบาะหนังโทนสีดำถือว่ากว้างนะคะ เป็นรถแบบ 5 ประตูนั่นเองค่ะ พร้อมกับปุ่ม Push Start นะคะ ที่ใช้ปลายนิ้วสัมผัสได้ตรงนี้เลยค่ะ และด้านนอกประตูผู้ขับนะคะ ก็จะมาพร้อมกับปุ่ม Smart Entry นะคะ คันนี้นะคะเป็น Yaris Smart ในราคา 626,000 บาทค่ะ มาพร้อมกับชุดแต่งฟาติโนแบบนี้เลยค่ะ และคันนี้นะคะ ราคาไม่แพงที่สำคัญประหยัดน้ำมันด้วยค่ะ ได้ทั้งเท่แล้วก็ประหยัดน้ำมันนะคะ ใครที่สนใจรถเล็กคันนี้นะคะ สามารถติดต่อออกมาได้ที่ 0973575349 นะคะ ชุดแต่งของเรานะคะ แต่งครบออกจากศูนย์ค่ะ บริการส่งมอบรถทั่วประเทศไทยนะคะ และที่สำคัญมีไฟแนนซ์เซ็นถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ